เอ้า คุณชายป่วงสิไปใดล่ะคะ อ้ายว่าสิไปสมัครงานอยู่กองถ่ายกันตะไลนะจ้า สิไปกองถ่ายกันตะไลจั่งใดล่ะคะ บ่แม่นเขาเลิกกิจการไปแล้วบ่ นาเจ้าบ่หลายหรือ เจ้าคือจั่งไปเฮ็ดอยู่กันตะไลล่ะคะ นาอ้ายบ่หลายดอก อยากได้นาผืนน้อยน้องหวึ่งมาซอยอยู่ กะว่าสิเลยไปเวิร์กเวียกพุ้นละ หัตถยาเวิร์กเวียกเขารับอ้าย สิไปเวิร์กเวียกจั่งใดล่ะคะ เวิร์กเวียกปทุมน่ะ พี่หม่ำลาวเล่นอยู่ เจ้าสิไปญาดงานพี่หม่ำจั่งใดล่ะคะ คุณชายป่วงขี้ถี่ เวิร์กเวียกน่ะ ลาวเป็นซุปเปอร์หม่ำอยู่นะคะ เวิร์กเวียกลาวรับแต่คนอีสานหลายตั๊ว เคยไปชิงร้อยชิงล้านอยู่เทื่อหนึ่ง กลับมาแล้วบ่คะ คุณชายป่วงขี้ถี่ ได้งานกองถ่ายบ่ล่ะคะ ตำแหน่งงานเขาเต็มแล้วจ้า เนี่ย ของฝากจากกองถ่ายเด้อน้องหวึ่ง เอ้า โอ้ย เจ้าสิเป็นบ้าบ่ เอาของมาฝากอีหยังเนี่ย อันเนี้ยมันไปถ่ายในป่า บ่แม่นแนวถ่ายรูป เจ้าก็ผีบ้าเติบเนาะ คุณชายป่วงขี้ถี่ ผีบ้า